A little bit not in the top performance.
เป็นไงบ้างพี่โชคครับ 5-0 พอใจกับรูปเกมและเข้าชิงเหรียญทองวันนี้ครับ
ก็ต้องยกเครดิตให้น้องๆนะฮะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเราก่อนจะมานี่เราทำงานหนักมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้น แสงไฟที่ปลายทางเราเห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหลืออีกเกมเดียวนะที่ target ที่เราจะ มุ่งมั่นนะครับ ช่วงแรกก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะเพราะว่า จังหวะมันยัง ไล่เลี่ยกันอยู่นะฮะแล้วก็อันตรายลูก set piece เขาลูกหนึ่งนะฮะลูกฟรีคิกนะฮะพอหลังจากนั้นนะฮะพอเกมมันเปิดก็บอกแล้วสนามมันกว้างนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ว่างมันจะเยอะนะครับต้องให้เครดิตน้องๆนะฮะอันนี้ครับ นะเพราะว่าเราต้องการแค่3แต้ม นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะ ในแนวรุกผมก็บอกแล้วนะทำได้ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าเขากลับมาได้เนี่ยนะอย่างดูเสียงเชียร์นะฮะเสียงเชียร์เขาก็คือเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้ากดได้ก็ต้องกดนะครับก็ถือว่านะลูกหนึ่งมาลูกสองมาเร็วนะฮะลูกสามมาอีกนะ คู่ต่อสู้ก็ต้องท้อเหมือนกันครับ
มีบางช็อตเขาเล่นแรงครับ แล้วก็เหมือนจะ ลงใจทำร้ายนักเตะสำหรับเกม final นี้บุกเป็นห่วง
ก็เป็นห่วงนะฮะก็คุยกันก็จะเปลี่ยนธนบูรณ์ตั้งแต่ แรกแล้วเหมือนกันแต่ว่าเราก็ยังไม่ชัวร์นะแต่ว่าพอถึงพอสามปั๊บเปลี่ยนปั๊บนะคนอื่นก็เริ่มมีอาการมั่งอะไรเงี้ยเราก็อยากพักนะวันนี้ถ้าลงตัวลองได้หมดเลยก็เปลี่ยนหมดเลยนะก็คุยกับน้องๆนะแล้วก็อย่างเจ้าแบ็คคนนี้ก็คุมอารมณ์ได้ดี นะฮะ1 ถึง 2 3 ครั้งนะที่เขาโดนจังหวะสอง นะเพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์บอกแล้วนะ ของเรา มันเกินมาแล้วนะเกินวัยรุ่นไปแล้วนะครับก็ต้องยอมรับน้ำใจของผู้เล่นของเราด้วยนะครับ น้องนะฮะมัน ทุกอย่างนะมันเปิดฟุตบอลนะมันมีเปิดได้หมดนะบางทีอย่างกับติมอร์เราก็ยิงไม่ได้นะฮะอย่าง มาเลโอเคมันใกล้เคียงกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก่อนที่ อย่างเมื่อกี้ที่คุยกับนักข่าวของเรานะฮะว่าก็ไม่กล้าคิดหรอกว่าจะได้เป็น 5-0 นะแต่ว่าฟุตบอลนะถ้ามันเดินเกมเรื่อยนะฮะถ้ายิ่งกดเรื่อยกดเรื่อยถ้าทำได้ก็ต้องทำนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้ใน 21 ประตูนะเมื่อตอนบ่ายนะถือว่านะเป็นเกมที่น่าดูแน่นอนนะเพราะว่า นะ22 ปีใช่ไหมน่าจะนะครับ22 ปีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเด็กพวกเรา อายุ 22 เกือบทั้งนั้น นะฮะเป็น history ที่ดีนะเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะเรา มานี่แล้วก็เห็น ปลายทางของแสงตะวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำงานหนักต่อไปนะเพื่อ หวังเหรียญทองนะครับเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับ